สนิทกันค่ะ รู้จักกันมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แมวปกตินะคะเจ็ดขวบเนี่ยเขาก็เรียกย่าแล้วค่ะ แต่ย่าเกอร์เนี่ยเจ็ดบวกบวกแต่สุขภาพยังแจ๋วอยู่เลยนะคะ คือตั้งแต่เบลเด็กอะค่ะไทเกอร์ก็เป็นสมาชิกบ้านเราแล้ว เบลเอาเขามาเลี้ยงตั้งแต่ประถมเลยอะค่ะ อย่าถามอายุตอนนี้ <laughs> เห็นเก๊กหน้านิ่งๆแบบเนี้ยที่จริงแสบมากเลยนะคะ คือเขาชอบปีนป่ายมากอะค่ะ เบลรู้มาค่ะว่ากลูโคซามีนเนี่ยจะช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ไขข้อที่เสื่อมให้กับแมวสูงวัยค่ะ เดี๋ยวรอดูเลยนะคะ กระโดดขึ้นลงโซฟาได้เป็นว่าเล่นเลย ฟิตสุดๆเลยค่ะ แล้วเบลก็รู้มาอีกค่ะว่าทอรีนเนี่ยช่วยบำรุงสายตาเขา สายตาเขาก็เลยยังใสแจ๋วอยู่เลย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ
Tc คุยเล่นกับรุ่นพี่กับดิฉัน นางสาวสุพิชญาอาจเสนา
และดิฉันนางสาวอนิชาระหงค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปคุยเล่นกับพี่ๆคนไหนที่ไหนไปติดตามกันเลย ค่ะ วันนี้ดิฉันก็อยู่ที่หน้าตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่นก็คือพี่อาร์ตปีสองนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาร์ตนะคะ อานนท์จงวงศ์ค่ะ นักศึกษาสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะ พี่อาร์ตมาจากจังหวัดอะไรและจบจากโรงเรียนอะไรคะ
ค่ะ พี่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จบจากโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ พี่อาร์ตทำไมถึงเลือกมาเรียนสาขานี้คะ แล้วจบไปพี่อาร์ตจะไปประกอบอาชีพอะไรคะ
ค่ะอ่าที่พี่เลือกมาเรียนสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะพี่ก็อยากจะเป็นครูค่ะแต่แปลกไหมล่ะคะว่าทำไมพี่อยากจะเป็นครูแต่ไม่เรียนสายครูโดยตรงเพราะว่าสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารของเรานี้นะคะจบไปแล้วก็ยังสามารถประกอบอาชีพครูได้ค่ะและนี่คือสาเหตุที่เลือกมาเรียนที่สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะนอกจากอ่าจะเป็นครูได้แล้วนะคะสาขาภาษาไทยของเรานั้นยังสามารถประกอบอาชีพได้มากกว่าหนึ่งอาชีพค่ะ อย่างเช่นอาชีพกราฟิกดีไซน์อ่าการประชาสัมพันธ์การตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนสอบนะคะ พี่อาร์ตมีวิธีการเตรียมตัวสอบยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวิธีการเตรียมตัวก่อนสอบของพี่นะคะก็คือจะอ่านหนังสือก่อนวันสอบหนึ่งวันค่ะเพราะว่าพี่คิดว่าการที่เราอ่านหนังสือก่อนสอบหนึ่งวันนั้นจะทำให้อ่าสมองอ่าของเรานั้นช่วยจำได้มากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าอ่านอกถ้าเราอ่านเยอะๆแต่อ่านเยอะๆอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราลืมแล้วก็มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะสอบแค่วิชาเดียวและเรื่องเดียวดังนั้นสิ่งที่สำคัญนั้นเราต้องแบบทบทวนหมั่นทบทวนอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะสอบหนึ่งวันนั้นเราก็ต้องอ่านหนังสือค่ะเราก็จะสามารถทำข้อสอบแล้วก็จำอ่าเนื้อหาความรู้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับพี่ค่ะ
อ่าค่ะ ชั้นปีพี่อาร์ตมีเพื่อนๆจำนวนมาก พี่พี่อาร์ตมีวิธีการนำพาเพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับชั้นปีพี่นะคะซึ่งมีจำนวนมากจริงๆค่ะซึ่งดังนั้นการที่เราจะเชิญชวนหรือว่านำพาเพื่อนนั้นเข้าสู่กิจกรรมหรือว่าทำกิจกรรมของสาขานั้นเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะดังนั้นอันดับแรกจะเริ่มอ่าจะต้องเริ่มอ่าด้วยตัวพี่ก่อนค่ะซึ่งจะอ่าต้องนำพาเพื่อนๆนั้นเข้าสู่กิจกรรมจะต้องเป็นคนที่มีความอ่ารับผิดชอบต่อหน้าที่และแสดงอ่าการเสียสละก่อนค่ะเป็นอันดับแรกดังนั้นเมื่อเพื่อนๆนั้นเห็นเราเป็นอ่า คนที่เสียสละแล้วใช่ไหมคะอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นใจแล้วก็อ่ามีส่วนร่วมเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันดังนั้นพี่คิดว่าอ่าพอเริ่มมีกิจกรรมมากยิ่งขึ้นการที่เราจะนำพาเพื่อนๆเข้าสู่กิจกรรมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าเพื่อนๆก็จะให้ความร่วมมือโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ควรปีใหม่แล้ว
ค่ะ ได้ยินว่าสาขาของเรามีการจัดงานราตรีไฉไลและพี่อาร์ตได้รับตำแหน่งขวัญใจไทยฟอร์ม พี่อาร์ตช่วยเล่าความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่มีต่อตำแหน่งที่พี่ได้รับนะคะก็คือตำแหน่งขวัญใจไทยฟอร์คอมค่ะซึ่งพี่รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้เพราะว่าตำแหน่งนี้นะคะทำให้พี่นั้นอ่ามีหน้าที่ในมีหน้าที่แล้วก็มีพื้นที่ในสาขามากยิ่งขึ้นที่จะนำพาเพื่อนๆนั้นเข้าสู่ร่วมกิจกรรมเพราะว่าหน้าที่ของพี่นั้นจะต้องหนึ่งจะต้องเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนๆแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับอ่าสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารของเราค่ะและวินาทีที่อ่าผลประกวดออกมานะคะซึ่งพี่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เหมือนเขาไม่น้ำตอนนั้นจริงๆ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากเลยนะคะ ที่มาคุยเล่นกับพวกเราค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เขาเลยบอกเราทันที ค่ะพี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ตจบจากจังหวัดอะไรคะแล้วก็
ค่ะ ได้ยินว่าสาขาของเรามีการจัดงานราตรีไฉไลและพี่อาร์ตได้รับตำแหน่งขวัญใจไทยฟอร์ม พี่อาร์ตช่วยเล่าความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่มีต่อตำแหน่งแล้วก็วินาทีที่ได้รับตำแหน่งนั้นนะครับซึ่งพี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้ประกาศชื่อพี่ว่าพี่ได้เป็นขวัญไทย
Let's play!
Search YouTube ด้วยเสียงภาษาไทย
ฝูงป้า
พูดไทยชัดๆเด้โถ่ย ฝูงปลา
โอ้ยโยเยอะแยะเลย
งงมากแม่ นี่เปิดซีรีส์เกาหลีดิ
จัดปะ
ที วี Plus ฟินบันเทิงเกาหลีฟรี
โอปป้า
จะเกาหูหรือดูเกาหลีเนี่ย มางัดกันดิฟ้า
เชื่อมต่อ iOS แบบไร้สาย
วายเสียงแกจุน
กุญแจ
แม่มา ไม่งัดแล้วเดี๋ยวโดนแม่อัด
จะสาย search สายเกาสายเกมสายเกะสายไหน ๆ ก็ happy Samsung ยู เอช ดี ที วี ขยายความสุขให้คนไทย